สวัสดีครับ กับคลิปใหม่ของ Smart Thai Life นะครับ วันนี้ก็มายัง location ที่เดิมนะครับ ที่เคยลงคลิป เมื่อสัก 3-4 คลิปที่แล้วไปแล้วนะฮะ ให้อำเภอเชียงดาวครับ อากาศค่อนข้างขมุกขมัวสักนิดนึงนะครับ อยู่ก่อนถึงในตัวเมืองสัก 10 กิโลนะครับ ร้านกาแฟฮิมน้ำนะครับ แก่งปันเต๊านะฮะ แก่งก็คือแก่งเหมือนภาษาไทยภาคกลางเนี่ยนะครับ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ อยู่ภายในตัวร้านเนี่ยก็ไม่ได้มีอากาศ มัวเหมือนขับรถอยู่ด้านถนนด้านนอกนะฮะ ก็ถือว่ายังพอมองเห็นทัศนวิสัยได้ดีครับ แต่ร้านค่อนข้างมีการทำใหม่นะฮะคือเปิดให้มันโล่งขึ้นนะครับ เห็นบริเวณด้านข้างหรือว่าด้านล่างที่เป็นตัวแก่ง นะครับ หรือว่า ธารน้ำเล็กๆเนี่ยที่ค่อนข้างไหลแรงเนี่ยนะครับ เห็นได้ชัดเจนเลย นะครับ อันนี้ผมแพนให้เห็นนะ ด้านหลังบริเวณด้านในร้านเนี่ยไม่มีบรรยากาศหรือวิวที่น่าสนใจเหมือนด้านหน้าตรงนี้นะฮะ ก็เลยขออนุญาตแพนให้เห็นเฉพาะด้านหน้าแล้วกัน นี่ฮะ วันนี้มาช่วงต้นมีนานะครับ ก็ถือว่าเข้าหน้าร้อนแล้วครับ ไม่มีความเย็นหลงเหลือละ ส่วนที่บนโต๊ะผมนะครับ ก็จะเป็นเมนูนี้ฮะ ถอยมาให้ดูสักนิดนึง เนี่ยอยู่ด้านหน้าแก่งเลยนะฮะ บรรยากาศก็เป็นแนวแบบ พักผ่อนธรรมชาติชิลๆนะครับ สไตล์แบบทางล้านนานิดนึง นี่ครับ กาแฟฮาเซนัทลาเต้นะฮะ เค้กใบเตยครับ มันจะมัวๆไม่ชัดนี่ซูมเข้าไปแล้วฮะ กลับมาที่กาแฟอีกแป๊บหนึ่ง นี่ครับ ราคาก็ ถือว่าอยู่ใน standard ของ rate ท่องเที่ยวนะครับ แก้วละเกือบ100นี่เราโต๊ะที่35นะฮะนี่ เอาล่ะครับ แพนให้เห็นบรรยากาศโดยคร่าวๆนะครับ เก็บภาพเก็บวิวมาฝากครับ ใครมีเวลาว่างมาที่เชียงใหม่ก็มาที่อำเภอเชียงดาวได้นะครับมาแวะกินกาแฟร้านนี้ครับ กาแฟฮิมน้ำแก่งปันเต๊าครับ ขอบคุณครับ